มาเดินแบบด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็มาเดินแบบในงาน BIFW สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ สาม ที่บูได้มาเดินแบบให้กับ BIFW ครับ ก็เดินให้กับแบรนด์ LIESANGBONG ครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
เป็นไงบ้างคะกับลุควันนี้
ลุควันนี้ก็เป็นลุคแบบว่ามีแบบมีหมวกเหมือนแบบใส่ hood แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นก็รู้สึกว่าลุคนี้มีความเท่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความน่ารักปนด้วยก็รู้สึกชอบลุคนี้มากๆครับ
แล้วปกติเราสไตล์ไหนคะ
ผมก็จริงๆก็คือเป็นคนแบบชิลๆก็แต่งแบบขาสั้นก็ได้แบบมีความแบบผมว่ามันมีความแฟชั่น ซึ่งผมผมชอบอยู่แล้วแล้วเสื้อมันมีแบบ detail แล้วก็มีหมวกเป็น hood ได้ด้วยก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับ
แต่เวลาเห็นทีไรดูหล่อตลอดนะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออนะ ว่าลุควันนี้ก็คือถูกใจเราเหมือนกัน
ดูวันนี้ถูกใจครับผม
อาถามเลยได้เดินของประเทศเกาหลีแล้วเป็นยังไง สำหรับเราความรู้สึก
ความรู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมมีโอกาสได้ทำงานกับแบรนด์ LIESANGBONG ด้วย แล้วก็ดีไซเนอร์แล้วก็นางแบบนายแบบทุกคนก็คือเดินเก่งมากๆ แล้วก็ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบโชว์นะครับ
งั้นให้ภูมิฝากงานนี้ค่ะ
ครับผมก็ฝากงาน BIFW ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามแบรนด์ของผมด้วยนะครับ ที่ผมเพิ่งเดินแบบไปเมื่อกี้ก็คือแบรนด์ LIESANGBONG ครับ แล้วก็ฝากติดตามโชว์อื่นๆ มีตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ หก นี้นะครับเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆโชว์ด้วยนะครับ
อัปเดตผลงานหน่อย
อัปเดตผลงานก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูแบบการแสดงผมก็ไปดูได้ทาง Netflix ครับผมชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานเกี่ยวกับแฟชั่นอีเวนต์ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
เรียกว่าช่วงนี้ก็แบบว่ามาสายแฟชั่นเยอะมากช่วง
ใช่ครับ
ครึ่งปีที่ผ่าน เพราะว่าเรามาโฟกัสทางนี้หรือเปล่าหรือว่า
จริงๆ คือผมอ่ะส่วนตัวคือผมรู้สึกว่าพอได้มาทำงานแล้วก็ผมชอบแฟชั่นด้วย แล้วก็ชอบการแต่งตัว แล้วก็พอได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าดีใจครับ ก็ ในปีนี้ก็ได้ มีบินไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยครับ
ไปมากี่แบรนด์แล้วคะตอน
ไปมากี่แบรนด์ โอ้ผมไม่ได้นับแบรนด์เลยครับใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเห็นเดินทางบ่อยมากแล้วไปเยอะมากเลย นี่เรียกว่าหลังจากนี้จะมี
ใช่ครับ หลังจากนี้ก็จริงๆ เดี๋ยวเดือนนี้ก็มีอีกครับ ก็จะมีช่วงกลางเดือนบินไปสองประเทศ มีไป สิงคโปร์กับเกาหลีครับ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรหรือว่าจะไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนแล้วครับ ก็ spoil ว่ามีอะไรพิเศษให้ทุกคนติดตามแน่นอน เดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ครับผม
เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นเหรอคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับ แน่ <laughs> ต้อง spoil ไว้ก่อนครับ
สักนิดแม้ไม่สักนิดเลยหรอไปพวกพี่แบบเตรียมใจรอ
จะได้ตามถูกว่าเออต้อง
ก็จะเป็นเอ่อ เป็นอีเวนต์ครับ ทั้งสองประเทศเลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
เรียกว่าไปทำงานต่างประเทศบ่อยอย่างนี้แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับอะไรที่ต่างประเทศหรือเปล่า
ก็ ผมว่า ก็มีร่วมงานกับต่างประเทศครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แล้วงานแสดงเหรอคะ ก็ห่างหายไปสักพักเหมือนกัน
งานแสดงก็ผมก็ยังชอบการแสดงอยู่ครับแล้วก็ กำลังแบบว่าช่วงนี้ก็คือกำลังผู้จัดการก็กำลังคุยแบบว่าคุยบทอยู่ว่าจะยังไงดีอยู่ขั้นตอนแบบคุยอยู่ครับ
จริงๆเราก็รักเล่นมาหลากหลายมีแบบบทบาทไหนที่ดูแบบว่าเอออยากลองแบบ challenge ตัวเองไหม
บทบาทที่ผมอยาก challenge เหรอครับก็ ปกติเนี่ยคือเรื่องที่ผมเล่นจะเล่นเป็นแบบคนดี ทั้งหมดเลยผมก็เลยรู้สึกว่าอยาก challenge โดยการแบบเล่นอะไรร้ายๆบ้าง
อ๋ออยากเป็นแบบบทร้ายๆบ้าง
อยากได้บทร้ายๆบ้างครับผมแล้วก็
แต่ยังเป็นร้ายที่เป็นพระเอกอยู่หรือเปล่า
ร้ายที่เป็นพระเอกอยู่ครับ
อ๋อ
มีความแบบ bad boy มีความร้ายๆแล้วก็ผมเรียนการแสดงใช่ไหมครับครูการแสดงเขาก็แบบเคยพูดกับผมว่าเอ้ยถ้าบูเล่นร้ายเนี่ยน่าจะ work แบบว่าเขาบอกว่าผมน่าจะเล่นร้ายได้ดีก็เลยแบบว่าอยากลองเหมือนกันครับ
เป็น feel ไหนคะเป็นแบบมีเอ่อที่เราชื่นชอบไหม
feel ร้ายๆเหรอครับผมรู้สึกว่า ผมชอบเป็นแบบ มีความแบบบูด้วยนิดนึงที่มันมีความแบบมีความบูแล้วก็มีความ เจ้าเจ้าเล่ห์มีความร้ายกาจครับ
อืมน่าจะเล่นมาละ
ก็เล่นแต่ยังหล่ออยู่นะ
แล้วไปไหน
ผมอยากรู้ด้วยว่าจริงๆอ่ะ ผมจะร้ายได้แค่ไหน ครับก็เลยอยากลองบทร้ายๆครับ
จริงๆแล้วเราเป็นคนแนวไหน
จริงๆเหรอครับผมเป็นคนสบายๆแล้วก็ อ่าเป็นคนน่ารักครับ
โอเค ฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับผมติดตามงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆของบูด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ